ได้มาแล้ว หาเรื่อง
มาแล้วลูกจ๋าก็ผมบอกแล้วว่าใครจะลง <laughs> เฮียลง
ได้แล้วหนึ่งเหี้ย
<laughs> อ๋อพาลูกเล่นน้ำต่อ
ไม่รู้สิเธอทำตัวแปลกๆอะ แปลกแต่ก็แปลกอยู่แล้วมีได้แค่คนเดียวที่ถึงจะมีที่หาที่แบบนี้
บางทีเธออาจจะไปหาที่ที่ทำให้
จะลงแต่เมื่อวานเมื่อวานกลับ
จะเป็นน้ำแข็งใครจะรู้ว่าโรงแรมที่ทำจากน้ำแข็งล้วนๆจะหนาวขนาด
ดูเหมือนที่เดียวที่อุ่นอยู่ตลอดของโรงแรมก็คือห้องอบ
เขาปากได้ปะ
หืม
เขาปาก
น้
ได้ก่อน
ที่ที่โจมตีฉันนั่นเหรอ
ไปยังก่อน
จุดปากได้ปะ
น้ำเหรอ ฉันก็กับฉันไปหาเบาะแสมาดีกว่านะเฟร
ฮะ
โอ้ กูลงไปช่วยดูถ้ากูลงไปช่วยได้
อายเขาอะ
<laughs>